สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเภสัชเอกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอก ห้า วิธีการที่ทำให้ตัวเราเนี่ย เป็นที่เคารพยำเกรงของคนอื่นนะครับ ถ้าใครสนใจการพัฒนาตัวเองในวิถีลูกผู้ชายก็อย่าลืมติดตามช่อง Be Better Man Channel นะครับ ก็จะมี วิดีโอที่จะคอย แนะนำวิธีพัฒนาตัวเองให้เป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงหรือผู้ชายที่เข้มแข็งขึ้น ดีขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้น ห้าวิธีแรกที่ทำให้คุณเป็นคนที่น่าเคารพยำเกรงคือ ข้อที่หนึ่ง พูดน้อยแต่เด็ดขาด นะครับ เวลาพูดเนี่ย ก็จะไม่พูดเยอะ แต่คุณให้พูดน้อย พูดเท่าที่จำเป็น แต่เวลาพูดแล้วเด็ดขาด พูดแล้วทำอย่างที่พูด พูดแล้วคม ไม่ใช่พูดพร่ำพูดไร้สาระ พูดโม้ พูดอะไรไปเรื่อย ไม่ ไม่พูดเล่นครับ ทุกคำที่พูดคุณจะจริงจังเสมอ คุณจะคิดก่อนพูด คุณจะพูดแล้วคุณทำ เมื่อคนมีคุณพูดน้อย พูดแล้วทำ พูดแล้วเด็ดขาด ทุกคนจะเคารพยำเกรงคุณมากขึ้น อันนี้เห็นผลแน่นอนครับ แค่ข้อแรกข้อเดียว ดังนั้นคุณต้องหัดเป็นคนฟัง หัดคิดก่อนพูด หัดพูดแล้วลงมือทำเท่านั้น ถ้าคุณจะไม่ลงมือทำคุณนิ่งๆไว้ แต่ถ้าคุณจะทำสิ่งต่างๆ คุณต้องพูดแล้วทำทันที ทำให้เห็นเป็นเชิงประจักษ์ นะครับ ก็เหมือน สมัยก่อนนะครับ ผมเข้าแข่งขันตอบปัญหาชิงรางวัลระดับมัธยมปลาย ตอนนั้นผมอยู่ม สี่ ครับ ผมก็บอกว่า ค่อนข้างเตรียมตัวมาดีแล้วก็ทีมของผมดี ผมจะชนะเลิศได้รางวัลที่หนึ่ง ในการแข่งขันครั้งนี้ แรกๆก็ มีคนดูถูกนะครับ ผมทีมผมเป็นแค่ม สี่ เป็นไก่รองบอล แต่ ผลลัพธ์ออกมาทีมผมม สี่ ชนะม หก ม ห้า ชนะทุกทีมนะครับ นั่นแหละครับ คือการพูดน้อยเด็ดขาด ผมก็ไม่อธิบายด้วยครับว่าผมจะชนะยังไงแบบไหน แค่ว่าผมจะชนะเลิศ เนี่ยแหละครับ คือการพูดน้อยแต่เด็ดขาด ใช่ วันหนึ่งผมเคยเห็น รุ่นน้องสาวสวยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับ โดนผู้ชายแบบ มาพยายามจะรังแกลวนลาม ผมก็บอกว่า ไม่ต้องห่วงน้องเดี๋ยวพี่จัดการพวกนี้เอง อยู่กับพี่ปลอดภัยแน่นอน ผมก็อัดพวกนั้น ใช่ ซึ่งปกติ ผมก็ไม่ได้พูดกับน้องคนนั้นนะ ถ้ามีธุระจำเป็นเรื่องงาน แต่เวลาพูดน้อยเด็ดขาดจำเป็น ตั้งแต่ นั้นเป็นต้นมาเขาก็มองผมเปลี่ยนไป นะครับ เป็นผู้ชายที่น่าเคารพ น่ายำเกรง น่าหลงไหล ใช่ครับ นั่นก็คือ การที่แบบ ทำให้เราดูหน้ายำเกรงหน้าเกรงขามพูดแต่น้อยพูดแล้วเด็ดขาดพูดแล้วทำจริง นะครับ ออกกำลังกายแข็งแรงมีรูปร่างดี เอาแค่แข็งแรงก็ได้ผลแล้วครับเพราะเวลาเราออกกำลังกายนะครับเวทเทรนนิ่งหรือวิดพื้นยกน้ำหนักซิทอัพสควอตเนี่ย ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนออกมาก็คือฮอร์โมนเพศชายทำให้คุณห้าวหาญมากขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็มั่นใจตัวเองมากขึ้น นะครับถ้าคุณออกหนักพอมันจะมีผลในทันทีครับ ภายในเวลา สองถึงสาม วันฮอร์โมนเพศชายคุณจะเพิ่มสูงขึ้น คุณจะเข้มแข็งห้าวหาญมากขึ้น แล้วแน่นอนถ้าคุณออกกำลังกายถึงจุดจุดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นวิ่งหรือเวทเทรนนิ่งถ้าเหนื่อยมากพอร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟิน นะครับฮอร์โมนแห่งความสุขออกมา คุณก็จะมีความสุข ทำให้อารมณ์ดีชิลแล้วก็รู้สึกสนุกสนานถ้าใครเป็นโรคซึมเศร้าการออกกำลังกายจะช่วยขับไล่โรคซึมเศร้าออกจากร่างกายนะครับ ดังนั้น เวลาคุณออกกำลังกายคุณได้ฮอร์โมนเพศชาย คุณได้ฮอร์โมนความสุข คุณได้ รูปร่างดีขึ้นดุดันขึ้น แน่นอน ลุคของคุณเปลี่ยนไปคุณจะดูน่าเคารพยำเกรงแล้วความแข็งแกร่งของคุณฮอร์โมนเพศชายที่มันไหลล้นทะลักของคุณ ผู้หญิงบางคนได้กลิ่นนะครับ ผู้ชายบางคนก็ได้กลิ่นกลิ่นฮอร์โมนเพศชายมันจะดูน่าเคารพยำเกรงอย่างไม่ต้องสงสัย นะครับ แต่ว่าคุณจะเป็นคนแค่ มุทะลุดุดันเพื่อให้คนเคารพคุณยังสามารถเป็นคนที่ยอดเยี่ยม แล้วคนอื่นเคารพได้ก็คือ สร้างเป้าหมายชีวิตแล้วโฟกัสมันเสมอ ตอนสมัยมัธยมผมก็มีแต่เป้าหมายหนึ่ง เรื่องการเรียนจะไปเรียนต่อคณะไหน ไม่ประมงก็เภสัช อ่าแน่นอนผมต้องการเป็นคนมีเงินมีทองคนรวย คนที่แบบไม่ลำบากเรื่องเงินอีกต่อไป ผมโฟกัสแค่สองอย่าง ใช่ครับแล้วผมพยายามทำมันว่างผมก็อ่านหนังสือธุรกิจว่างผมก็ศึกษาธุรกิจ ใช่ครับกว่าผมจะเริ่มลงมือทำสร้างธุรกิจได้จริงก็อายุปาเข้าไปยี่สิบปี ทำธุรกิจเลี้ยงปลาก็ได้กำไรนะครับได้กำไรดีเลยแหละ ก็ พอผมมุ่งสู่เป้าหมายและแน่นอนอาชีพที่ผมเลือกไว้ตอนแรกก็จะไปเรียนประมง อ่าผมก็เรียนเภสัชแทนเพราะว่า งานเป็นชาวประมงขายปลาขายอะไรไม่จำเป็นต้องจบประมงครับ เรียนเภสัชก็ทำได้แล้วเรียนเภสัชเป็นข้อดีก็คือมันการันตีประกันว่าได้รับราชการทันที ก็สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ดังนั้นผมโฟกัสที่เป้าหมายชีวิตเสมอ ใครมาเห็นเขาก็คิดว่าผมเป็นคนชัดเจนไม่อยู่ไปวันๆไม่เอาแต่เล่นเกมจีบสาว หรือทำตัวไร้สาระ กินเหล้าเป็นวันผมโฟกัสอยู่ที่แค่การจบเป็นเภสัชการทำอาชีพเลี้ยงปลา ใช่ครับ ในช่วงวัยหนุ่มของผมเป็นแบบนั้น ซึ่งก็ มันทำให้ผมไม่เคว้งคว้างมีเป้าหมายชีวิต รู้ว่าจะต้องทำอะไร แน่นอนคนเคารพผมครับ เพราะว่าผมจากเด็กที่เรียนอ่อนกลายเป็นเด็กที่สอบติดเภสัช ได้อย่างสบายๆผมอยาก ดูเหมือน ไม่เอาอะไร ผมก็มีอาชีพที่ มั่นคงตั้งแต่อายุยี่สิบปีเพื่อนๆยังขอเงินแม่อยู่เลย นะครับ ทุกคนที่มองเห็นที่รู้จักผมเคารพผมหมดครับ แล้วผมรักษาคำพูดเสมอ พยายามจะไม่โกหกหลอกลวง ไม่โกหกไม่หลอกลวง คนสำคัญผม ผมพูดคำไหนมักจะเป็นคำนั้นเสมอ นะครับ สิ่งนี้ทำให้คนเคารพผม ยำเกรงผม บวกกับร่างกายที่แข็งแรงกำยำแล้ว มันก็ช่วยให้คุณแข็งแกร่ง น่าเคารพน่ายำเกรง แล้วข้อสุดท้ายคือผมมีแววตาที่เหี้ยมหาญ ผมจะเรียกมันว่า Eye of Tiger แววตาพยัคฆ์แววตาผมดุดันครับ ผู้ใหญ่ผู้หญิงบางคนก็กลัว ผู้ใหญ่เห็น ที่เขามีความเข้มแข็งเขาจะมองไอ้นี่มันเด็กเอาเรื่อง นะครับ อย่างสมมุติว่าผมแววตาพยัคฆ์แต่ในห้องเรียนผมตั้งใจเรียน ตอบคำถามมองที่อาจารย์ จดโน้ตเลคเชอร์ มันแปลกไหมนะครับ แววตาดุดันแต่ตั้งใจเรียน ใช่ครับ ทุกคนยำเกรงในตัวผม เพราะว่าอะไร เพราะผลสอบบางครั้งผมก็ติด top ใช่ top จากหลายคณะตลอด การตั้งใจเรียน การมีแววตาพยัคฆ์ของผม มันไม่ใช่แค่แววตาครับ มันมีผลงานรับประกันตามมา เวลาที่ผมพูดน้อย พูดแล้วจะเด็ดขาด ผมก็ต้องคิดก่อนพูดครับ เราก็ต้องฟังให้เข้าใจ การกรองสิ่งต่างๆในสมองไตร่ตรองแล้วค่อยพูด นะครับ ถ้าผมจะทำอันนี้ ผมต้องทำมันจริงๆ ไม่งั้นก็เงียบฟังเฉยๆนะครับ เมื่อผมอยู่ในสภาวะนิ่งพูดแล้วเด็ดขาด ทุกคนจะเคารพจะกลัวผม ซึ่งก็ทำให้ผมได้เป็นประธานชมรม ประธานหมู่บ้านต่างๆ มากมาย แทนที่จะเป็นจากคนนิสัยพูดเยอะนะ แต่เป็นคนพูดน้อยพูดแล้วเด็ดขาด คนเคารพผม คนเลือกผมให้เป็นผู้นำนะครับ แล้วแน่นอนครับการออกกำลังกาย ที่เหมาะสมกับคนทุกวัยก็คือการ weight training ผสมผสานกับการ cardio ทำให้หัวใจเต้นเร็ว weight training ก็คือทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น cardio คือทำให้หัวใจและปอดเพิ่มขึ้น ซึ่งมันจะส่งผลทำให้ฮอร์โมนเพศชายเพิ่มขึ้น ฮอร์โมนแห่งความสุขเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้อายุยืนป้องกันโรคได้หลายชนิด มันดีมากครับ อย่าพูดถึงเลยครับการออกกำลังกาย และให้ดีคุณก็ควบคุมอาหารนะครับ ลดอาหารหวานอาหารขยะ ใช่ครับ แล้วการที่ผมเป็นคนที่รักษาคำพูด ซึ่งบางครั้งการรักษาคำพูดบางทีก็ทำให้มีปัญหายุ่งยากเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรครับ เรารู้สึกดีกับตัวเองที่เราเป็นคนรักษาคำพูด เราเป็นคนคำไหนคำนั้น การที่เรารักรู้สึกดีกับตัวเอง มันมีออร่าส่งออกมาครับ ทุกคนจะให้ความเคารพยำเกรงคุณ ส่วนการโกหกหลอกลวง สักวันคุณจะโดนจับได้ แล้วณตอนนั้นเลยคุณรู้สึกว่าตัวเองผิดตัวเองไม่ใช่ คุณจะทุกข์ใจครับ ดังนั้นผมยอมลำบากแต่รู้สึกภาคภูมิใจที่ตัวเองเป็นคนรักษาสัญญาดีกว่า นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายแววตาที่ดุดันแววตาพยัคฆ์ แน่นอนแววตาแบบนี้มันทำให้คุณฮึกเหิม มันทำให้คุณน่ากลัวคนเคารพยำเกรงคุณแน่นอน ซึ่งผมเอาไปใช้เสมอโดยเฉพาะเวลาผมขึ้นไปชกมวยสากลสมัครเล่น แววตาผม ดุดัน ทั้งที่ปกติผมก็เป็นคนเงียบๆขรึมๆถ้าใครสนิทกับผมก็จะรู้ด้วยซ้ำว่าผมเป็นคนใจดี แต่ว่าเวลาที่ผมอยู่ในโหมดเอาจริงผมแววตาเสือครับแววตาพยัคฆ์ดุดันเวลาเดินที่การเดินไปข้างหน้าด้วยแววตาพยัคฆ์ การยืนการนั่ง มันส่งออร่าออกมาหมดนะครับให้คนยำเกรงผมและแน่นอนผมมีพละกำลังมีความแข็งแรงมากกว่าคนทั่วไป ความที่เป็นแววตาพยัคฆ์มันยิ่งส่งเสริมภาพลักษณ์ที่น่าเคารพยำเกรงบวกกับการรักษาคำพูด ใช่ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตเสมอ นะครับ ใครๆที่เข้ามาใกล้ชิดผมก็จะมองผมเป็นคนที่ น่าเคารพยำเกรง แต่มันก็ต้องมีอีก หนึ่งถึงสองจุดอ่อนก็คือบางทีผมหัวร้อนเกินไป อ่าถ้าเป็นผู้ใหญ่มากเขาก็จะมองว่าผมเด็กนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับแต่ในวัยเดียวกันกับผมเนี่ย เขามองผมว่าน่าเคารพยำเกรงแต่ถ้าผมฝึก ตัวเองควบคุมอารมณ์ให้สงบนิ่งได้แม้แต่เจอพายุเข้ามา ผมก็จะน่าเคารพยำเกรงมากกว่าเดิมอีกแน่นอนช่วง วัยผู้ใหญ่ผมจะฝึก สงบนิ่งเวลามีสถานการณ์ที่เลวร้ายแต่บางทีสถานการณ์เล็กน้อยผมก็ไม่ได้ไปควบคุมอารมณ์ให้มันสงบนิ่ง ซึ่งก็ ถือว่าเป็นข้อด้อยผมที่ยังไปพัฒนาให้มันดีขึ้นได้ จำไว้ครับถ้าอยากให้คนเคารพยำเกรงเราต้องพูดน้อยพูดแล้วเด็ดขาดพูดจริงทำจริง สองออกกำลังกายให้พอเพียงสม่ำเสมอให้ร่างกายแข็งแรง สามโฟกัสเป้าหมายความฝันเสมอคุณต้องทำมัน สี่รักษาคำพูดเสมอไม่โกหกหลอกลวง ห้าแววตาพยัคฆ์แววตาที่เอาเรื่องเอาจริงดุดัน และนี่ครับคือเคล็ดลับ ห้าวิธีที่ทำให้ทุกคนเคารพยำเกรงในตัว